สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องปุ้ยเพิ่มพูนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องปุ้ยก็มายืนอยู่กับพี่ตุ๊ก เจ้าของรถเจ้า Toyota Revo Double Cab ปี 2019 คันน้ำเงินสีสวยๆ แบบนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กับพี่ตุ๊กกันนิดนึงนะคะ ว่ารู้สึกยังไงวันนี้ พี่ตุ๊กรู้สึกยังไงคะวันนี้มารับน้อง <laughs> Revo
ค่ะดีใจค่ะที่ได้มีสมาชิกไม่เพิ่มในบ้านนี้ค่ะได้ไปช่วยกันคนเงินคนทองค่าบ้านค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมถึงได้เข้ามาเลือกซื้อรถกับเราที่นี่อะคะ
พอดีก็ติดตามพี่ต้ามานานแล้วค่ะหลายปีเราเป็นเพื่อนกันในเฟซแล้วก็อีกอย่างเขาก็เป็นคนในพื้นที่ที่นู้เขาก็แนะนำมาว่าที่เนี้ยมีรถที่มีคุณภาพดีอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาดู
เข้ามาดู
แล้วก็ทูใจค่ะ
ค่ะอ๋อ
ประทับใจค่ะ
ค่ะแล้ว
พนักงานก็ดี
<laughs> และเอกสารยุ่งยากอะไรไหมคะ
ก็ไม่ยุ่งยากอะไรอะค่ะ
ค่ะ
สะดวกดีเรียบ
เอกสาร พี่ก็จะยื่นเป็นเอกสาร อาชีพทำต้นกล้าพันธุ์ทุเรียนใช่ไหมคะ
จ้าค่ะ
ค่ะ แค่คุณมีอาชีพอยู่หน้าบ้านคุณก็สามารถออกรถ4ประตูกับเราได้เลยนะคะและของแถม
โอ้
ของพี่ตุ๊กนี่
ค่ะของแค่
จัดหนักเลย
<laughs> เยอะมาเลยค่ะ
ล้อแม็กใหม่
จ้า
ยางใหม่
ค่ะ
ขัดสีเคลือบสี 3M ค่ะถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลว
จ้า ครบหมดค่ะจ้าค่ะ
บริการครบ ถูกใจเลยใช่ไหมคะค่ะแค่คุณลูกค้าบอกว่าน้องน้องผีอะได้หรอแม็กไม่อะ
จ้า <laughs>
เพิ่มพูนจัดให้เลยสิคะ และใครนะคะที่สนใจอย่าพลาดเลยเข้ามาหาเราได้ที่เพิ่มพูนมีโปรโมชั่นเด็ดๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะหรือติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราได้เลิกแล้วเนาะคะ
จ้า
เราไปออกรถกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า
Francia, Colombia, me gusta. J Balvin, Willy William, te gusta. Francia, Colombia, me gusta. ¿Dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. Un, dos, tres, Lego. Francia, Colombia, me gusta. J Balvin, Willy William, te gusta. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, eso es un palo y ya.
Los DJ no mienten, le gusta mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo.